ค่ะวันนี้เรายังได้รับความร่วมมือจากทางด้านของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะซึ่งก็จะช่วยกันวิเคราะห์นะคะอาจารย์คะว่าขณะนี้ทำไมอยู่ๆน้ำทะเลถึงหนุนสูงจนทำให้ระดับแม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้
ครับ ครับ
สูงขึ้นที่สุดในรอบปีในวันนี้ได้ค่ะอาจารย์
ครับคือความจริงเราเองก็ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์แบบเวลาจริงเนี่ยเรื่อยมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็แจ้งตลอดเวลานะฮะว่าขณะนี้เองความกดอากาศสูงกำลังแรงนะส่งผลให้มีลมตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็มีกำลังแรงด้วยนะฮะ
ค่ะ
พัดมาปะทะชายฝั่งบริเวณด้านใต้นะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดทำให้น้ำเนี่ยเออสูงขึ้นมานะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีน้ำทะเลสูงขึ้นผิดปกตินะฮะแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือวันนี้จะเริ่มเป็นปกตินะฮะจะเริ่มเป็นปกตินะแต่ก็ไม่ใช่ว่าหมายว่าลดลงเลยนะฮะก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คงจะเบาใจไปได้นิดนึงนะคะ
โอเคครับ ครับผม
แล้วก็จากที่ได้มีท่านผู้ชมนะคะโทรศัพท์แล้วก็อีเมลติดต่อมาหลายทางทีเดียวค่ะอยากจะทราบว่าฝั่งธนบุรีตกลงตอนนี้มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราสองคนก็เลยได้ลงพื้นที่นะคะตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวที่จะไปดูว่าจริงๆแล้วสภาพรอบๆกรุงเทพในบริเวณนั้นณขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะไปดูภาพด้วยกันนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ แล้วลงไปดูนะฮะ ครับ ครับลงลง ครับครับแล้วลองดูเลยนะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มไปตั้งแต่ทางด้านของจังหวัดนครปฐมนะคะนี่คือพื้นที่ที่เราไปดูก็คือบริเวณของคลองมหาสวัสดิ์นะคะที่
ครับที่คลองมหาสวัสดิ์ริมคลอง
ที่ศาลายานะคะอาจารย์
ครับครับ
ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างคะเท่าที่เห็นวันนี้
ก็ขณะนี้เองนะระดับน้ำต่ำกว่าระดับปีสามแปดประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซน
ค่ะ
นะซึ่งจะถึงแล้วทั้งทั้งที่มวลน้ำเหนือยังมาไม่ถึงเลย
ค่ะ ค่ะรู้สึกว่าบ้านชายคลองก็ได้รับผลกระทบมากทีเดียวนะคะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้น ครับครับผมครับ
ค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อไปค่ะพบกับทางด้านของเทศบาลที่คลองโยงด้วยนะคะมีปัญหาเรื่องพนังกั้นน้ำเราก็เลยเดินทางต่อไปไปถามถึงเหตุการณ์สภาพน้ำตอนนี้ที่เทศบาลด้วยก็มีเจ้าหน้าที่มาเล่าให้ฟังนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ครับครับเขาก็ทำงานอย่างแข็งขันนะฮะแล้วก็พยายามจะเสริมกระสอบทรายอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยก็บางทีเนี่ยกำลังในด้านกำลังวัสดุเองนะฮะกำลังเครื่องมือเองก็ยังมีปัญหาอยู่นะก็แจ้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายๆส่วนที่มีกำลังแข็งกว่าเนี่ยควรจะไปช่วยดูช่วยติดตามสถานการณ์นะฮะช่วยเขาด้วยนะครับครับผม
ค่ะ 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 ทางด้านระดับน้ำเองดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพิ่มสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็สูงขึ้นนะสูงขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะขณะนี้เองมวลน้ำเหนือก็กำลังมานะครับ
ค่ะ นี่เราก็เดินทางต่อนะคะไปที่เทศบาลศาลายาค่ะพบกับท่านนายกเทศมนตรีด้วย
นี่ไปที่ เทศบาลศาลายาครับ ครับ ครับ
ก็เล่าให้ฟังถึงการต่อสู้ของทางศาลายาด้วยนะคะอาจารย์
ครับผมก็ก็นายกเทศมนตรีเองก็ให้ความเชื่อมั่นว่าจะรับมือได้นะฮะหากน้ำไม่มาฉับพลันนะฮะจะรับมือได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยประเมินสถานการณ์ให้ท่านนะฮะแล้วก็ให้ให้ให้ทราบถึงว่าท่านจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะและหลังจากนั้นสุดท้ายเราไปดูที่ประตูระบายน้ำตรงคลองทวีวัฒนาในเขตกรุงเทพแล้วตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ทวีวัฒนานะครับ ครับ ครับขณะนี้เองประตูทวีวัฒนาเนี่ยเปิดที่ระดับเมตรยี่สิบ จากท้องประตูนะฮะก็หมายว่าน้ำก็น้ำไหลเร็วมากนะฮะเข้าไปนะในเขตกรุงเทพมหานครนะซึ่งก็เป็นจุดที่ระดับเนี้ยเป็นระดับพอดีที่จะไม่เกิดไม่ให้เกิดปัญหากับกรุงเทพชั้นในนะฮะแต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่น้ำจะมามากกว่ามีสูงมากซึ่งเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ดูต่อไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะรู้สึกว่าน้ำที่คลองทวีวัฒนาวันนี้แรงมากที่ตรงประตูนะคะอาจารย์แล้วก็ระดับใกล้เคียงเกือบจะถึงปีสามแปดแล้ว
ครับเชิญ ครับ ใช่ครับ ใช่ก็อีกประมาณ
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะฮะเดี๋ยวลองเราลองมาดูว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคืออย่างนี้นะครับว่าน้ำที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยที่เกิดปัญหาคันแตกบริเวณสามโคกนะฮะ
ค่ะ
น้ำไหลออกมาปริมาณเยอะมากนะฮะตอนนี้มากเท่าไหร่เนี่ยฮะเราเราก็ลองมาดูนะน้ำจำนวนนี้เองในปทุมธานีนะฮะมีประมาณสามร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้ขังอยู่ในนี้นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะน้ำส่วนนี้ก็จะไปไหลลงมาทางล่างนะฮะเข้ามาทางอำเภอเมืองนนทบุรีนะประมาณแปดล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไหลไปทางไซน้อยประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันน้ำที่มาจากสุพรรณบุรีนะฮะพระนครศรีอยุธยาส่วนหนึ่งก็จะมาเข้าบางเลนนะฮะ
ค่ะ
บางเลนก็ประมาณสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำสามส่วนนี้จะลงมานะจะลงมาถล่มกรุงเทพนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อไหร่จะมาถึงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งน้ำส่วนนี้สามสิบล้านเมตรออกมาส่วนหนึ่งก็ลงท่าจีนอีกส่วนหนึ่งก็จะตีเข้ามาหากรุงเทพเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
บริเวณพื้นที่เหนือกรุงเทพเหล่านี้ตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีมาถึงคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมีประมาณสามร้อยหกสิบตารางกิโลเมตรนะเพราะฉะนั้นเราก็เฉลี่ยว่าถ้าน้ำท่วมหนึ่งเมตรเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ในทุ่งเนี่ยประมาณสิบวันนะเพราะฉะนั้นคราวนี้น้ำใช้เวลาอยู่ในทุ่งนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปสิบวันเนี่ยน้ำจะเดินทางมาถึงคลองมหาสวัสดิ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จะลงคลองทวีวัฒนาด้วยที่เราไปดูกันนะฮะเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำสามส่วนนี้เองครึ่งส่วนนี้แล้วก็ตามส่วนนี้อีกสองส่วนนะ
ค่ะ ค่ะ
รวมกันแล้วจะมาลงนี่สิบวันนะฮะสิบวันจากนี้ต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ครับภาพต่อไปนะครับเชิญครับ
น้ำจะสูงขึ้นสักเท่าไหร่คะอาจารย์คะเมื่อน้ำมาถึงแล้ว
ครับนะฮะ อ่ะถูกต้องเมื่อกี้ผมเรียนแล้วฮะห้าล้านหน่วยต่อวันแปดล้านหน่วยต่อวันนะฮะแล้วก็ครึ่งหนึ่งสิบห้าล้านหน่วยต่อวันใช้เวลาสิบวันเนี่ยจะมาลงแถวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโชคดีส่วนหนึ่งคือคลองประปาบริเวณนี้มีคันกั้นน้ำสูงจะชะลอน้ำไว้ก่อนนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีทางที่จะชะลอเข้าได้นะฮะ
ค่ะ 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 อืม
น้ำก็จะมาลงนะคลองทวีวัฒนานะฮะแล้วก็คลองมหาสวัสดิ์นะตอนนี้ขณะนี้คลองทวีวัฒนานะปล่อยน้ำประมาณหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เต็มประสิทธิภาพแล้วจากนี้ไปรับไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าน้ำส่วนเหนือเนี่ยที่จะมาลงส่วนเนี้ยเราคำนวณดูแล้วน้ำมากกว่าหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะจากสองส่วนนี้แล้วก็รวมอีกครึ่งส่วนนี้เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเกิดว่าทวีวัฒนาถ้ารับน้ำมากกว่าร้อยจะเกิดอะไรขึ้นนะประตูประตูคลองวัฒนาอยู่ทางนี้นะเพราะฉะนั้นประตูก็จะต้องอยู่ระดับนี้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นน้ำเข้าเกินร้อยปล่อยออกหกสิบน้ำจะท่วมอย่างรุนแรงนะฮะบริเวณเหนือคลองมหาสวัสดิ์
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นจะท่วมขึ้นอีกสักเท่าไหร่คะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านก็แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วบริเวณริมคลอง
แน่นอน จากนี้ต้องท่วมไปอีกประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบแน่ๆนะเพราะน้ำมามากนะเพราะฉะนั้นเองผมก็เป็นห่วงว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยคันคลองมหาสวัสดิ์นะจะรับไม่ได้นะฮะจากสิบวันต่อไปนี้นะเพราะว่า
ค่ะ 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 ที่เราที่เขากำลังพยายามเสริมอยู่ณขณะนี้นะคะค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้น คันตัวนี้เองเนี่ยแน่นอนที่สุดนะความแข็งแรงเรายอมรับแต่ว่า
อืม
ระดับจะรับไม่ได้นะฮะ
จะล้นนะคะ
จะล้นคันเพราะฉะนั้นเข้ามากรุงเทพชั้นในทันทีฝั่งธนบุรีนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนฮะข้อมูลข่าวสารให้ท่านพี่น้องประชาชนทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องยอมรับสภาพอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันมีความจำเป็นเหลือเกินว่าน้ำเหนือมีอีกมากมายนะฮะนอกเหนือจากปทุมนี้ปทุมแค่สามร้อยหกสิบล้านนอกเหนืออยุธยาอ่างทองจะลงมาเรื่อยๆสิบวัน
ค่ะ
นะฮะจะมาถึงท่านเพราะฉะนั้นน้ำส่วนนี้เองหนึ่งเดือนนะฮะจะจอยลงมาหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจะจอยลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านโปรดเตรียมตัวนะฮะสถานการณ์เป็นมีความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะหมายความว่าสิบวันจะล้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์มาแล้วก็เข้าที่เขตทวีวัฒนาเขตตลิ่งชัน
มหาสวัสดิ์ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วพื้นที่ข้างล่างลงไปนี่จะส่งผลกระทบแค่ไหนคะอาจารย์
แน่นอนที่สุดก็ แน่นอนก็จะตามเรื่อยมานะเมื่อล้นแล้วก็จะเลื่อยมาทั้งหมดนะฮะเลื่อยมาทั้งหมดอันนี้เรายังไม่คิดกรณีที่น้ำจะย้อนกลับจากท่าจีนซึ่งอย่าลืมว่าท่าจีนรับภาระหนักมากนะลงมาแล้วน้ำล้นคันทุกคันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยทุกส่วนก็ภาคส่วนก็พยายามจะเสริมคันตรงนี้หมดทุกส่วนนะ
ค่ะ
แต่คันตัวนี้จะรับไหวหรือไม่ไหวต้องติดตามระวังอย่างใกล้ชิดนะฮะถ้าล้นเมื่อไหร่แล้วน้ำอย่าลืมนะน้ำเหนือเจอน้ำตลบกลับนี่มีปัญหาทันทีนะครับน้ำจะเทอะทันที
ค่ะ อืม จะท่วมสูงแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ผมว่าแถวๆนี้ที่ในเขตกรุงเทพชั้นในเนี่ยอย่างที่ผมเรียนก็คือมันก็จะต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะโดยเฉลี่ยนะหนึ่งเมตรแต่น้ำที่เหนือคลองมหาสวัสดิ์นี่สิตัวนี้รุนแรงนะฮะสองเมตรนะครับ
ในเขตกรุงเทพ ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมนะ
แสดงว่าฝั่งธนบุรีเช่นเขตทวีวัฒนาเขตตลิ่งชันบางแคต่างๆ
ทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งนั้นครับ จะค่อยๆลงมาลงมาหมดทั้งหมดเลยนะครับท่านนี้มีผลกระทบแน่นอนนะฮะลองมาดู
ทั้งหมดนี้ มีผลกระทบแน่นอนนะคะ ค่ะ
ภาพต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาวันนี้ก็คือว่าน้ำจากคลองประปานะฮะ
ค่ะ
ล้นนะฮะ
ก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
ความสุ่มเสี่ยงมากที่จะท่วมหลายๆพื้นที่นะฮะทีนี้ขณะนี้เองทางรัฐบาลและทางราชการทั้งกทมก็พยายามช่วยลดระดับในคลองประปานะฮะโดยการสูบไปทางคลองบางซื่อหรือขณะนี้ผมเข้าใจว่าตีผนังเพื่อให้ลงคลองบางเขนก็มีนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ลงไปที่คลองเปรมประชากรด้วยค่ะ
ลงลงคลองเปรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะเดี๋ยวจะมีภาพจำลองให้เห็นว่าคลองประปาเนี่ยไม่มีทางจะรักษาน้ำได้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำจะเป็นผืนเดียวกันหมดนะฮะผืนเดียวกันแล้วไม่แยกไม่ออกแล้วน้ำในคลองกับน้ำนอกคลองนะ
ค่ะ อืม ก็คือเป็นแผ่นเดียวกัน
เป็นแผ่นเดียวกันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่น้ำในคลองประปานี้จะมากถึงร้อยลูกบศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ ค่ะ
น้ำเต็มคลองประปาประมาณเก้าสิบนะแปดสิบ
อืม
เก้าสิบเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะให้ลดน้ำในคลองไม่มีสิทธิ์ทำนะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ต้องคิดถึงว่าจะระบายน้ำในคลองยังไงเพื่อลดระดับเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้กทมกับการประปานครองก็พยายามทำอยู่นะแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ไปกั้นมาให้มันเข้าเด็ดขาดเพราะว่าขณะนี้มาเต็มพื้นที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำเหนือมาเต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกต้องคิดเรื่องจะระบายอย่างไรแล้วนะจะระบายตัวนี้อย่างไรนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วทางด้านนี้ล่ะคะอาจารย์คะก็มีปัญหา
ทางนี้ก็น้ำก็ถูกต้องทราบมาว่าน้ำเข้ามาที่อนุสรณ์สถานแล้วนะน้ำส่วนนี้มาจากไหนนะครับมาจากคลองหนึ่งที่ตอนนี้ยังเปิดอยู่นะผมก็เรียนให้กับทางรัฐบาลไปแล้วว่าท่านกรุณาปิดคลองหนึ่งนะฮะเหลือจะช่วยลดผลกระทบอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้น้ำมาน้ำเอ่อล้นคลองหนึ่งนะแถวๆนี้ท่วมท่วมแถวๆ
ค่ะ อืม อืม
หน้าโรงพยาบาลธัญลักษณ์นะแล้วก็ไหลมาท่วมเซียนะฮะแล้วก็มาเข้าที่แถวแถวอนุสรณ์สถานนะจากนี้ต่อไปน้ำก็จะไปทางพหลโยธินนะฮะพหลโยธินเรื่อยถ้าไม่หยุดนะฮะถ้าไม่หยุดประตูประตูระบายน้ำคลองหนึ่งก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ จะยังลงไปต่อนะคะ
จะยังลงลงต่อไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าไม่รุนแรงก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะไม่รุนแรงก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะถ้าไม่ปิดประตูนะฮะเพราะฉะนั้นนี้สถานการณ์ก็คือน้ำจะไปทางนี้มากกว่านะกว่าจะมา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มากกว่าจะมาทางวิภาวดีนะครับ
ลงมาทางด้านนี้นี่จะไปกระทบอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ก็แน่นอนเขตบางเขนนะฮะก็คือส่วนหนึ่งของสายไหมนะฮะแถวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องเฝ้าระวัง
ครับ เฝ้าระวังต่อไปนะ
สำหรับสถานการณ์นี้นะคะ
ครับเราลองมาดูภาพสุดท้ายลอง simulation ให้เห็นนะว่าทำไมท่านไม่สามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงได้กรณีน้ำคลองประปานะฮะแถวนี้คลองประปาทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ก็กลายเป็นแผ่นเดียวกันไปแล้ว
เป็นแผ่นเดียวกันไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ภาพแสดงให้เห็นว่าแน่นอนที่สุดนะเรารู้อย่างนี้เราก็เตรียมตัวนะยอมรับสถานการณ์ด้วยความมีสตินะฮะอย่าตระหนกตกใจอันนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นอีกสิบวันข้างหน้าเรามีเวลาเตรียมตัวนะขอให้ท่านรับฟังข่าวสารข้อมูลนะจากราชการอย่างใกล้ชิดนะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะสรุปว่าทางด้านของฝั่งธนบุรีมีเวลาอีกประมาณ สิบ วันในการเตรียมตัวนะคะกับน้ำที่จะเพิ่มขึ้น
ครับ ครับผมครับ
และทางด้านของดอนเมือง
ถูกต้องครับ
สายไหม บางเขน หลักสี่ ก็กำลังมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับก็เดี๋ยวเราจะมาประเมินต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ด้านนี้